ประกอบการสอนนะครับ ตรงนี้มันเป็น แผนผังของสรรพนามทั้งหมดเลยวิธีการแจก มันมีตัวแจกพิเศษ นะครับ มันมีตัวแจกพิเศษก็คือไอ้กิ่งศัพท์ มันมีวิธีการแจกพิเศษซึ่งเราจะได้เรียนต่อไปในอนาคตนะครับ แต่วันนี้นะจะพูดถึงวิเศษณสรรพนาม ทั้งหมด วิเศษณสรรพนามที่อยู่ในแบบท่องที่เราท่องมาทั้งหมดนั้นเนี่ย ยะศัพท์ใดในปุงลิงแจกอย่างนี้ยะศัพท์ใดในอิทธิลิงแจกอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ศัพท์เหล่านี้แจกเหมือนยะศัพท์อัญญะอื่นอัญญตระคนใดคนหนึ่งประอื่นอประอื่นอีกตระคนไหนกตมะคนไหนเนี่ย ตรงนั้นนะครับศัพท์แจกตามนั้นมันใช้แจกตามยะศัพท์ ซึ่งก็จะอยู่ใน บทเรียนของวันนี้ ขออนุญาตตามเช็คเอกสารก่อนเพราะว่าเอกสาร เดี๋ยวหน้าต่างบานนั้นนะครับบานสุดท้าย ผมมีปัญหากับบานนี้นะหน้าต่างบานนี้ ช่วย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ แค่บานเดียวครับ แค่บานเดียวให้ลมมันระบายหน่อย นะซึ่ง ที่ ในเอกสารเนี่ยมันจะมีแบบแจกของ ตุมหะอัมหะในนี้ทั้งหมดเลยนะครับของสรรพนาม แล้วก็มุมของเอกสารด้าน ซ้ายล่างสุดเนี่ย ศัพท์เหล่านี้แจกเหมือนยะศัพท์ก็คือวิเศษณสรรพนามทั้ง12ศัพท์ นะเอามาแจกตามแบบยะศัพท์ นะครับแล้วก็ถัดมาอีกหน้าหนึ่ง นะเปิดมาอีกหน้าหนึ่งก็เป็นตะศัพท์เอตะศัพท์อิมะศัพท์อะมุศัพท์นะอะมูศัพท์ อะมุอะมูนะอิมะเอตะเอตะอิมะอะมุแต่มันแจกทั้งสามลิง ซึ่งการท่องเนี่ยถ้าเราท่องแบบ ลวก โดยเอาไปเทียบตามแบบปุริสะก็ดีมุนิโนก็ดีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะจำได้อยู่แต่ว่าก็ 2-3 วันมันก็ลืม แต่ศัพท์วิเศษณสรรพนามเหล่านี้ มันใช้ตลอด อย่างเช่นเวลาไหว้พระเนี่ยเดี๋ยววันพระถึงแล้ว ก็หนานสายก็อิมินาสการเรนะ อิมินา อิมินานั่นแหละเป็นวิเศษณสัพพนามครับ เป็นอิมะศัพท์ พอพระสวดเสร็จจะถวายภัตตาหาร อิมานิ อิมานิครับนั่นนะคือวิเศษณสัพพนาม นั่นนะครับคือ วิเศษณสัพพนามที่ใช้ เวลาเรา ตั้งนะโมก็เหมือนกันนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมแล้วก็ตัสสะนะตัสสะตอนนั้นเป็นวิเศษณสัพพนามครับ ถามว่าเช้าโยโสภควาเอ้าโยโสโยก็เป็นยะศัพท์ในวิเศษณสัพพนามโสเป็นตะศัพท์วิเศษณสัพพนาม หนีไม่พ้นครับยังไงวิเศษณสัพพนาม ก็ใช้อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเวลาท่องนะพยายาม ตรงนี้ก็เอาให้แม่นๆหน่อยจริงๆแล้วใช้เวลาท่อง3 วัน 3 วันจบครับ3 วันจบ องสกลิงให้ดูเลย ตะศัพท์ในนปุงสกลิงไหวไหมแจกยังไงเอ่ย แจกเหมือนปุงลิงเนี่ยง่ายเกินไปละมั้ง ตะศัพท์นะครับ นะครับตาศัพท์ในนปุงสกลิงลองแจกมาดู เอกวจนะ พหุ วจนะปฐมาที่หนึ่งอะไรครับ ตัง ตานิเอาละเห็นละเริ่มเจอละ ทุติยาที่สองตัง ตานิตติยาที่สาม เตนะเตหิจตุถีที่สี่ ตัสสะ อัสสะ เตสัง เตสานัง แล้วก็เนสัง เนสานังนะมันจะมีที่ห้า ตัสมา อัสมา ตัมหา เตหิฉัตถีที่6ตาสะอาสะ เตสังเตสานังเนสังเนสานัง สัตตมีที่7ตัสมิงอาสมิง อัมหิ เตสุนะครับ อันนี้คือแบบแจกในนปุงสกลิง โดยในแบบแจกแบบท่องที่เราท่องตะศัพท์ในหนังสือเขาบอกว่า ตะศัพท์ในนปุงสกลิงแจกเหมือนในปุงลิงแปลแต่ ปฐมาตัง แปลแต่ปฐมาเอกวจนะตัง พหุวจนะตานิเท่านั้น แปลแต่ปฐมา ตัง ปฐมาเอกวจนะตังพหุวจนะตานิทุติยาพหุวจนะตานิเท่านั้นอันนี้คือส่วนที่แปลในนปุงสกลิงนะครับ แปลแค่นี้ ที่เหลือเหมือนในปุงลิงดังนั้นถ้าท่องในปุงลิงได้ นะครับถ้า ท่องในปุงลิงได้นปุงสกลิงก็ได้แค่ จำตามที่เขาบอกว่าปฐมาตังปฐมาเอกะตังพหุตานิทุติยาพหุตานิเท่านั้นส่วนที่เหลือเหมือนกันหมด ส่วนที่เหลือเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้น ตาศัพท์ในนปุงสกลิงเนี่ยเมื่อเวลาเอาไปประกอบกับคำนามนะครับซึ่งวันนี้เราก็มาหัดแปลแบบสบายๆนะ ไม่ต้องเร่งอะไรมากนะครับวันนี้ ก็ ลองดูก็เปิดในเอกสารนะครับประกอบการสอนพอดีใน ไฟล์ข้อมูลไม่มีเอกสารตัวนี้ เราก็ มาที่เป็นช่องตารางก่อนที่จะถึงหน้า 45นะก็คือหน้า 44 ที่มันไม่มีเลขนะครับตัวอย่างนปุงสกลิงการแปล ตะนั้นคู่กับกุละฝ่ายเอกวจนะตะนั้นคู่กับกุละฝ่ายพหุวจนะ นะเห็นหรือยังครับ เอาเราก็เชื่อมโยงตามนี้ว่าพร้อมกันนะครับ คือแปลพร้อมกันปากเปล่าเพื่อให้คุ้นเคยกับศัพท์ที่แจกเท่านั้นเองจะไม่มีอะไรนะครับตอนนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้เราเล่นหนักๆกัน หลายข้อความมากนะเปิดจนหนังสือแทบขาดนะหนังสือท่องไม่รู้ว่าศัพท์อยู่ตรงไหนที่เคยท่องมาเนี่ยก็เหมือนว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายก็ประคองตัวไปจนได้เอานะครับแปลพร้อมกันตัวอย่างณปุงสกลิงการแปลตะนั้นคู่กับกุละฝ่ายเอกวจนะ นะโดย ในการแปลจริงๆเนี่ยนะครับ วิเศษณสัพพนามนะมันจะเป็นตัว ที่ ทำให้เราได้ มึนแล้วก็งงมากๆครับ เพราะว่า เขามีแต่ ตะ ศัพท์มาให้เราเขาไม่มีนามให้เรา หน้าที่ของเราก็คือต้องไปหานามที่ประกอบวิภัตติลิงวจนะให้เหมือนกัน นี่เรามาหัดแปลก่อน นาตังกุลังอันว่าตระกูลนั้นตังนังตังนังกุลังซึ่งตระกูลนั้นเตนะกุเลนะด้วยตระกูลนั้นแปลไปอย่างนี้ไปก่อนนะครับก็เอาตามที่เห็นนี่ก่อนไม่เป็นไรก็ หยวนหยวนไปนะครับเดี๋ยวจะได้ขึ้นบทใหม่ อ้าวพร้อมกันครับตังกุลังอันว่าตระกูลนั้นตังนางกุลังซึ่งตระกูลนั้นเตนะกุเลนะ ด้วยตระกูลนั้นตัสสะอาสะกุลสาแก่ตระกูลนั้นตัสสมาอัสมาตัมหากุลัสมา แต่ตระกูลนั้นตัสสะอาสะ แห่งตระกูลนั้นตัสสมิงอาสมิงตัมหิกุลสมิงจริงๆเป็นกุลสมิงยังไม่ใช่กุเลสุนะ แก้เป็นกุลสมิงด้วย แล้วก็ฉัตถีที่6ตัมหานั้นฆ่าทิ้งซะมันไม่มีนะลบทิ้ง ลบทิ้งนะ เอกสารผิดนะผิดอย่างนี้อับอายขายหน้านะเนี่ย เป็นกุลสมิงนะครับเป็นกุลสมิง อ้าวฝ่ายพหุวจนะครับ ตานิกุลานิอันว่าตระกูลทั้งหลายเหล่านั้น ตานิกุลานิ ซึ่งตระกูลทั้งหลายเหล่านั้นเต หิกุเลหิ ด้วยตระกูลทั้งหลายเหล่านั้นเตสังเตสานังเนสังเนสานังกุลานังแก่ตระกูลทั้งหลายเหล่านั้นเตหิกุเลหิ แต่ตระกูลทั้งหลายเหล่านั้นเตสังเตสานังเนสังเนสานังกุลานัง แห่งตระกูลทั้งหลายเหล่านั้นเตสุกุเลสุ ในตระกูล ทั้งหลายเหล่านั้น ทีนี้มาดูแบบฝึกแปลออกเสียงนะครับแปลตามวิภัตติพยายามดูที่คำแปลนะ ดูที่คำแปล พร้อมกันเลยนะครับจากช่องที่1ก็ไปช่องที่2ก็ไปช่องที่3ช่องที่1นั้นเป็นตาศัพท์คู่กันกับนามที่เป็นปุงลิงช่องที่2นะครับเป็นตาศัพท์คู่กับนาม ที่เป็น ปุงลิงและอิตถีลิงผสมกันนะครับ รู้สึกว่าจะผสมกันละคำแปลมีแล้วครับมีอย่างเดียวก็คือพยายามออกเสียงนะเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยนะครับตรงนี้ออกเสียงให้เกิดความคุ้นเคยเอาพร้อมกันครับ โสมณี อันว่าแก้วมณีนั้น ตานิอาคี เอมันผิดนะนี่เดี๋ยวก่อน
มันไม่ใช่อะไร มันวิภัตติ
ตรงนี้
มันวิภัตติอะไรใน
เดี๋ยวก่อนนะครับตรงนี้มันเป็นแบบฝึกหัดขออภัย ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดครับ แบบเมื่อวานนี้คำแปลมีแล้วศัพท์ประกอบมีแล้วให้โยงหากัน โยงครับ โยงว่า ข้อไหนคู่กับอันไหนแต่ละช่องช่องที่1คู่กับช่องที่2ช่องที่3นะครับคู่กับช่องที่4ช่องที่5คู่กับช่องที่6โยงเลยครับตอนนี้เลย ให้ทำตอนนี้แบบฝึกหัด หรือจะใส่ตัวเลขในข้อ ในแต่ละข้อนะครับ อย่างข้อ2เนี่ยมันคู่กับข้อไหน คู่กับ ข้อ7เราก็ใส่เลข2ที่ข้อ7นะ หรือจะโยงเป็นเส้นใยแมงมุมมันก็โอ้ไม่ไหวแล้วครับ10ข้อ10เส้นเนี่ยตาลายหมดอะ ดีไม่ดีมีไซส์โค้งยิ่งกว่ายิงฟุตบอลโลกอีก ใส่เลขที่ข้อบาลีใส่เลขไปที่ข้อคำแปล อย่างเช่นโสมณิข้อ1นะแปลว่าอันว่าแก้วมณีนั้นก็ใส่เป็น1ข้อ2ตานิอาขีนิถ้ามันไปตรงอยู่ที่ข้อสุดท้ายแล้วก็ใส่เลข2ที่ข้อสุดท้ายที่คำแปล นะก็ น่าจะพอเข้าใจนะ ลองฝึกหัดดูนะครับ เมื่อวานนี้เราแจกวิพัฒน์เองวันนี้มีวิพัฒน์พร้อมแจกไว้พร้อมทำเสร็จไม่ต้องส่งครับ รอเฉลยได้เลยนะตรงนี้